สวัสดีครับผู้ดูผู้ชมผู้ฟังผู้ติดตามและ เอฟ ซี ช่างพันธุ์ทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ ช่างพันธุ์ครับผมร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์อย่างที่ช่างพันธุ์ได้ บอกไปแล้วนะครับว่า ถ้าหากยอดวิวหนึ่งล้านนะครับช่างพันธุ์จะทำการรีวิวนะครับ เครื่องปั่นไฟไดนาโมติดเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ไดนาโมตัวนี้เป็นไดนาโมสิบแปดกิโลวัตต์หนึ่งเฟส ชนตรงกับเครื่องยนต์ดีเซลสิบห้าแรงม้านะครับ วันนี้นะครับช่างพันธุ์ก็มีโอกาสดีได้ ความเมตตา จากพระอาจารย์ต้อครับผม วัดจระเข้หิน อำเภอคลองดีจังหวัดนครราชสีมา ท่านได้ให้เมตตา ให้มาลอง อชุด เครื่องไฟเครื่องขยายเสียงกับทางวัดนะครับ ตอนนี้ช่างพันธุ์ลองนะครับ เครื่องขยายชุดนี้ สิบคูณสิบนะครับเนี่ยสิบคูณสิบแต่พระอาจารย์ต้อบอกว่าถ้าแปดคูณแปดได้แบบสบายๆนิ่มๆเลยครับเนี่ยดูฮะชุดใหญ่เลยครับ กำลังไฟ นิ่งนะครับ กำลังไฟนิ่ง โวลต์นิ่งเฮิร์ตนิ่งแอมกินน้อยๆครับแอมกินน้อยๆ แอมกินน้อยๆครับ ประมาณไม่เกินหกแอมครับผมแต่แอมก็สวิงนะครับแอมแอมมาสวิง ตามกำลังขับของเครื่องขยายเสียงนะครับนี่ ชุดใหญ่ครับ ใช้ได้ ถ้าถ้าถ้า ถ้าได้แปดคูณแปดพอดีใช่ไหมครับ
พอดีครับ
แปดคูณแปดพอดี
แปดแปดคูณแปด
แต่สิบเนี่ยหนักไปหน่อย
หนัก
หนักไปหน่อย
แต่ถ้าแปดคูณแปดเนี่ยดังวันเลย
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับไดตัวนี้ ไดตัวนี้อ่าสิบแปดกิโลวัตต์เนี่ยถ้าเกิดได้แปดคูณแปดเนี่ยขับได้สบายนิ่มๆอัดเบสได้หนักๆนะครับแต่ถ้าสิบฉันจะหนักไปหน่อยนะครับเพราะเป็นไดอ่าหนึ่งเฟสไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ แต่ ขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ
ผ่านผ่าน
ผ่านนะฮะอ่าชุดนี้ผ่านนะครับเพราะนั้น test มาแล้วลองแล้วนะครับผ่านเสียงเครื่องเสมอ นะครับเสียงเครื่องเสมอแรงดันไฟนิ่งเฮิร์ตนิ่งนะครับ อ่าส่วนกระแสการกินไฟจะสวิงนิดนึงนะครับ อ่าสวิงขึ้นสามสี่ห้านะครับ อ่าช่างพันก็ทำการทดสอบให้แล้วนะครับอ่าได้จริงๆนะครับ อ่ายอดวิวหนึ่งล้านวิวแล้วก็ แล้วก็อ่าไดปั่นไฟที่สามารถใช้กับเครื่องขยายเสียงได้นะครับนี่ นะครับ นิ่มๆ นะครับ ได้สบาย อ่าช่างพันนำมาสองตัวครับตัวนี้จะเป็นเจ็ดโล ตัวนี้เจ็ดกิโลวัตต์ เจ็ดจุดห้า อ่าตัวนี้จะเป็นเครื่องสิบห้าแรงม้านะครับ กับไดสิบแปดกิโล อ่า ไดสิบแปดกิโล ครับ ก็แต่งเครื่องนิดนึงนะครับ อ่า ทุกท่านนะครับที่ได้ดูได้ชมนะครับ ได้เห็นแล้วนะครับ ช่างพันก็ทำจริง ลองจริง อยากรู้ก็ต้องทำนะครับ อยากรู้ก็ต้องทำ อย่าคิดแค่เพียงทำแล้วใช้ได้ อันนั้นไม่มีหลักฐานครับ แต่อันนี้ลองแล้วมีหลักฐานให้ดูให้ชมนะครับ อ่า สามารถใช้งานขับได้เครื่องขยายเสียง นะครับ ในสถานการณ์ที่ไฟตกไฟโหลดนะครับ เอ่อ เครื่องปั่นไฟก็ เป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยท่านได้นะครับ อืมทำให้กำลังหรือแรงดันไฟมาสม่ำเสมอนะครับ อ่า ครับก็ช่างพันก็ขอรีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามช่างพันนะครับ ถ้าหากช่างพันมีเทคนิคหรือมีข้อมูลอะไรดีๆ ก็ยินดีจะเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ ขอบคุณครับ